ขอบคุณทั้งเจ้าของธุรกิจ SME ขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องแรงงาน ขอบคุณพี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเรามาเปลี่ยนแปลงสมุทรปราการมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในแรงงานของหมอและพยาบาล ไม่ว่าท่านจะเป็นพี่กราฟพี่ลายหรือพี่ลาล่ามูฟ พวกเราพรรคก้าวไกล เป็นพรรคที่มีปีกแรงงานเป็นของตนเอง พร้อมรับใช้พ่อแม่พี่น้องแรงงานทั่วประเทศแน่นอนครับประดง
กับสำนักงานเทศบาลตำบลบางเสาธงนะครับ ที่อำนวยความสะดวกทั้งวงเล็กที่เปิดโอกาสให้ทางว่าที่นายกได้พบกับผู้นำแรงงาน นะครับ ภาคอุตสาหกรรมนะครับ ทั้งบอกว่าทั้งทุกภาค
ว่าที่นายกรัฐมนตรีเดิน ขอบคุณ ประชาชนต้องขอขอบคุณทุกคะแนน ทุกความไว้วางใจ ทุกโอกาส ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ให้กับลูกหลานของเรา
ก็สามารถที่จะทำให้ค่าแรงสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจนะครับที่เกิดขึ้น ก็เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกล ตั้งแต่จัดตั้งมานะครับตั้งแต่เป็นอดีตอนาคตใหม่จนกระทั่งถึงพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะก่อนหาเสียงหรือว่าหลังหาเสียงนะครับเราก็สามารถที่จะบรรจุนะครับความเดือดร้อนแล้วก็ปัญหาของพ่อแม่พี่น้องแรงงานเข้าไปอยู่ใน MOU ของการจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ทุกคนคือแรงงานนะครับแล้วก็แรงงานคือผู้ที่สร้างชาตินะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะผลักดันให้ประเทศเจริญได้เป็นไปไม่ได้เลยครับถ้าชาตินั้นจะหลงลืมนะครับ ความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวแรงงานทุกท่านพรรคก้าวไกลเป็นพรรคเดียวครับที่มีปีกแรงงานเป็นของตัวเองนะครับมีปีกแรงงานเกือบทุกสหภาพนะครับทุกสมาพันธ์แล้วก็แรงงานทั้งในระบบนอกระบบนะครับแรงงาน gig economy แรงงานสวัสดิการ เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับแรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมอย่าง คุณหมอแล้วก็อย่างแพทย์แล้วก็พยาบาลนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็คือพวกเราทุกคนถ้าเราทุกคนร่วมกันอย่างเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับการผลักดันรัฐสวัสดิการแล้วก็เรื่องของแรงงานสัมพันธ์ที่ดีขึ้นก็เกิดขึ้นได้ในประเทศนี้แต่ถ้าเราแยกกันนะครับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ดูกันประวัติศาสตร์แล้วทุกคนทราบดีครับว่าอิสรภาพไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญครับเกิดขึ้นได้ด้วยสองมือของพวกเราทุกคนครับขอบคุณมากครับ
เพื่อเรื่องสถานที่นะครับสำหรับวันนี้ พวกเราออกไปเจอกันได้นะครับที่เวทีปราศัยครับ ตรงนั้นมีพี่น้องพวกเรารออยู่นะครับ ที่บริเวณด้านหน้าเสาธง